สวัสดีค่ะวันนี้ช่องข่าวสดใหม่ทันใจได้มาอัปเดตข่าวใหม่ให้ท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดข่าวใหม่ๆทางทีมงานของเราจะอัปเดตให้ทุกวันนะคะ จีน่า วิรายาเปิดใจแล้วเลิกทอยปฐมพงษ์ทั้งที่ยังรักกันตกเป็นประเด็นร้อนเรื่องความสัมพันธ์สำหรับนักแสดงนางแบบสาวจีน่า วิรายาภัทรโชคชัยและพระเอกหนุ่มหน้าใสทอยปฐมพงษ์เรือนใจดีซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวว่าทั้งคู่เลิกกันแล้วแต่เมื่อนักข่าวสัมภาษณ์จีน่าเจ้าตัวก็ยังคงอึกอักในการตอบคำถามดังกล่าวล่าสุดจีน่า วิรายามาร่วมงานบวงสรวงละคร VIP รักซ่อนชู้ ณ แอคสตูดิโอจังหวัดปทุมธานีนักข่าวเลยถามถึงเรื่องดังกล่าวถามถึงสภาพจิตใจวันนี้เป็นไงบ้าง สภาพจิตใจตอนนี้โอเคค่ะโสดไหมใช่ค่ะโสดมาสักพักใหญ่แล้วค่ะแต่ขอเท้าความก่อนนิดนึงวันนั้นที่ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์เพราะวันนั้นยังเป็นความคลุมเครือยังไม่ชัดเจนด้วยเราทั้งคู่เลยยังไม่สามารถพูดอะไรได้ค่ะต้องขอโทษทุกคนด้วยค่ะยกมือไหว้มีการเคลียร์ใจหลังจากวันนั้น ใช่ค่ะสาเหตุมาจากอะไร จากสาเหตุขอไม่พูดถึงแล้วกันนะคะเพราะมันจบไปแล้วไม่อยากพาดพิงถึงใครด้วยค่ะแต่เราได้มีการนั่งพูดคุยกันพูดคุยถึงความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่ถามว่าเหตุและผลมันคืออะไรตัวหนูเองเป็นคนที่ถอยออกมาถามว่ามีระยะทำใจไหมมีค่ะ hurt ไหมจะบอกว่าไม่ hurt ก็ไม่ได้เนอะเราจบความสัมพันธ์ทั้งที่เรายังรักกันอยู่มีมือที่สามไหม ไม่มีมือที่สามแน่นอนค่ะยากไหมเพราะจบทั้งที่ยังรักต้องบอกว่าเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างยากตัวหนูเองคิดเรื่องนี้มาสักพักใหญ่แล้วต้องใช้ความกล้าด้วยเพราะเราเองเป็นคนค่อนข้างคลั่งรักด้วยค่อนข้างตัวติดกันระยะเวลาที่คบกันมันก็มีความสุขเราบอกเลิกเขา ใช่ค่ะหนูเป็นคนบอกเลิกค่ะกับข่าวมันมีผลไหม หนูจะบอกว่าประเด็นข่าวดราม่าต่างๆระหว่างที่คบกันมามันไม่ได้มีผลกับคู่เราเลยเพราะว่าจริงๆเราก็เคยนั่งคุยกันว่ามันมีผลไหมก็รู้สึกว่ามันไม่มีถ้าสมมุติว่ามันมีเรื่องที่เราไม่สบายใจเราไม่จำเป็นต้องเลิกเพราะข่าว ระหว่างที่คบกันเรามีเช็คความรู้สึกตลอดเวลาใช่ค่ะเพราะตัวเขาเองค่อนข้างมีนิสัยความเป็นผู้หญิงมากกว่าเราเราก็ซึมซับตรงนั้นมาเวลาที่มีอะไรรู้สึกติดขัดหรือข้องใจเล็กๆน้อยๆเราก็จะนั่งคุยกันที่เราบอกเลิกทำไมถึงกล้าที่จะพูดออกไป มันก็ไม่ได้กล้านะณวันนั้นก็ไม่ได้พูดคำนั้นด้วยซ้ำแต่ว่าทุกๆอย่างที่นั่งคุยโดยรวมมันก็หมายความว่าแบบนั้นคือถ้าไปต่อก็ไม่น่าจะรอดมันไม่ไหวแล้ว มันก็ไม่ได้ไม่ไหวค่ะแต่ตัวหนูเองจะพูดยังไงดีละอายุเราก็30แล้วเหมือนมองระยะยาวแสดงว่ามันคือเรื่องอนาคต มันก็ไม่เชิงขนาดนั้นค่ะแต่ขอไม่พูดถึงแล้วกันทุกวันนี้สามารถกลับไปเป็นเพื่อนกันได้ ได้ค่ะจริงๆก่อนหน้านี้ก็ยังมีถามเรื่องบางเรื่องก็ยังมีถามไถ่แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วก็เจอกันได้เป็นเพื่อนกันได้ร่วมงานกันได้เราไม่ได้ทะเลาะกันถ้าวันหนึ่งเขาจะเปิดตัวรักครั้งใหม่ก่อนเราโอเคไหม ยินดีด้วยจริงๆมันเป็นเรื่องน่ายินดีหนูจะมีระยะของหนูค่ะถ้าสมมุติตอนนี้เรายังทำใจไม่ได้หนูจะไม่เช็คไม่ดูไม่อะไรเลยจะอยู่กับตัวเองแล้วถ้าทำได้แล้วคือทุกอย่างโอเคมากแบบ 100% ตอนนี้แข็งแรง 100% แล้วค่ะ อนาคตกับความรักครั้งใหม่เราเปิดใจไหมจริงๆหนูไม่ได้ปิดแต่พอเราอายุเยอะขึ้นแล้วถ้าสมมุติการเริ่มต้นใหม่ของหนูเรารับรู้ได้ว่ามันยังไม่ใช่เราก็ไม่อยากให้เขาเสียเวลาหนูไม่อยากคบใครแบบ puppy love หรือฉับฉวยแล้วหนูอยากมั่นคงคือมันมองอนาคตแล้วถ้าคุยกันแล้วคลิกไปด้วยกันสบายใจคุยกันได้ทุกเรื่องนี่ชีวิตผู้หญิงมันไม่ได้ต้องการอะไรมาก แต่ไม่กดดันตัวเองใช่ไหมไม่กดดันตัวเองค่ะคนที่จะทำให้เรารู้สึกมั่นคงต้องเป็นยังไงต้องรวยไหม ไม่เรื่องฐานะไม่ติดเลยค่ะแต่ติดแค่แบบว่า หล่อไหมหล่อก็เป็นสิ่งสำคัญแต่หนูชอบคอนะมีความคิดมีความเป็นผู้นำหน่อยจริงๆก่อนหน้านี้มีมาบ้างแต่เรารู้สึกว่าเราเริ่มคุยไป 2-3 วันจะรู้แล้วแหละผู้หญิงจะมีเซนส์ว่าใช่หรือไม่ใช่ถ้าไม่ใช่คุณจะได้ไม่เสียเวลาด้วยเป็นเพื่อนกันดีกว่าเสียดายเวลาไหม ไม่เสียดายเวลาค่ะคือเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งในชีวิตเราเขาก็น่ารักดีสเปคหนุ่มที่จะเข้ามาจริงๆตอนนี้ขอคนไม่เล่นแล้วก็ขอสูงหน่อยแล้วกันแค่นั้นเองนอกนั้นไม่ติดค่ะขอเป็นคนไทยแล้วกันค่ะตีตีได้หนูยังชอบคนไทยอยู่แล้วกันขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเราอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ